ลืมเนื้อก็เลยขำติดตลกไว้ก่อนเผื่อแบบ เผื่อรอดไงเอ้ยเดี๋ยวเขาหาว่า นี่เหรอวะเปล่าพี่หนูติดตลกเอ้ยหนูก็ไม่ได้ติดตลกพี่หนูจำเนื้อไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ติดตลกเพราะว่าไม่ใช่คนตลกเป็นคนไปตลาดค่ะ Oh no Oh no <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้หนูก็ไปตลาดมาเว้ยแล้วไปซื้อ เฮียซื้ออะไรวะ ซื้อคอเป็ดโอ้โหพี่คอเป็ดแม่งโคตรเหนียวเลยเคี้ยวที3 นาทียังไม่เสร็จ จนฟันกรามนี่จะพูดได้เลยว่า ละเอียดให้ได้เถอะให้กูเถอะอะไรเงี้ย <laughs> โอ้ยพี่โอ เราก็บอกว่า คือปกติร้านเนี้ยมันจะอร่อยนะมันจะไม่เหนียวขนาดนี้ โอ้มันเหนียวอ่ะ มันเหนียวกว่าไอ้นี่อีกอ่ะ ร้านโปรดฉันบ๊ายบายเสียหาย เอ้ยกูดบายดิ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะทุกคนอย่ามุงอย่ามุงอย่ามุงเดี๋ยวทุกคนไม่ต้องคิดถึงหนูนะคะพี่เอิญพี่เอิญอยู่ไหม พี่เอิญพี่เอิญไม่ต้องคิดถึงหนูนะคะเดี๋ยวจะไปหยิบที่เบิ้ลปากก่อนโอเคไม่ต้องคิดถึงนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เฮ้ยพี่เอิญไม่ต้องคิดถึง เข้าใจปะ เดี๋ยวไปหยิบแป๊บเดียว <laughs> โอ้ยมาแล้วพี่เอิญพี่เอิญโอ้มาแล้วมาแล้วมาอุ้ยหายคิดถึง ไม่ต้องคิดถึงหรอกเดี๋ยวมา นอนจังก็ <laughs> นางจังคิดถึง จริงเหรอ คิดถึงจริงเหรอ ทุกคน เรามา แก้อยากกัน เคยเผลอกินด้วยไม่ใช่คำว่าเผลออะ บังเอิญดีกว่า บังเอิญติดตลกไงแต่ว่าไม่ใช่คนตลกนะคะเป็นคนเดินตลาด <laughs> ทุกคน ชน เราแปรงฟันกัน อือหือ อืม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  อืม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  อืม อืมอืม อืมอืม หืมอืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม มึงไม่วิ่งมาหากูดิกูไม่เป็นไง มึง มึงมาหาหนูอะไอ้เหี้ยอุตส่าห์ให้ค่าตัวโดยการให้อาหาร เศษอาหารที่ทิ้งไว้ในห้องแม่ง มาใจคอโหดร้ายกันเพียงนี้ ไอ้เหี้ยมันวิ่งมาหาหนูอะ ไม่ได้กลัวค่ะไม่ได้กลัวแมงสาบจริงๆเว้ยทุกคนเห็นว่าเมื่อกี้มันวิ่งมาหาหนูอะ ทำตัวไม่ถูกขนลุก โหมันเห็นความลับหนูมาแล้วพี่